ไปอยู่กับพี่ต้อมดีกว่า คนหล่อคนหล่อ
ตรงนี้เลย
ฮะ
นี่ข้างพี่อุ้มนี่ มาเลยค่ะข้างพี่อุ้มเลยค่ะ
โอ้ ย จะอยู่ใกล้คนหล่อเลย มันอยู่ใกล้คนสวยอีกแล้ว
พร้อมนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ อีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
Mini heart นิดนึงครับ
นี่ฮะ
หนึ่งสองสาม
ท่าต่อไป ไล่
หนึ่งสองสามค่ะ
คนเก่งครับ
เก่ง เก่ง
หนึ่งสองสาม
ครับ ดีอ่ะดีงาม
ต้องถ่ายอันนี้ได้ไหมคะ
แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ยังไม่เห็นเลยภาพเคลื่อนไหวพี่ตู้ อะไรดีนสชตั้งค่าโอเคเอาเร็ว วิดีโอ
เราอยู่ไทยด้วยกันนะครับเดี๋ยวพี่พูดว่าเอาของเราชาติใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวพี่พูดนสชแล้วเรายกมือสูงๆเราสร้างชาตินะครับ
เข้าค่าย
วิดีโอวิดีโอ
พี่เข้าค่ายพี่ตู้สอน
เดี๋ยวปีการศึกษาหน้านะครับหวังว่ามหาลัยนี้จะจัดได้รับเฟรชชี่แบบทีเก่งกล้านะครับ
อ่า
จะได้มาช่วยนะ
พี่ตู้สอนเอาว่าทำไงทำไง
ยกมือสูงนะนสช นสช นสช สร้างชาติ เอ้ย
เย้
นะ ตัวยักษ์เหรอ เอาเมื่อกี้ซ้อมเหรอ
วิดีโอครับวิดีโอ
พี่อ๋องสร้างชาติตัวตอบว่า
ผมกดยาว
อะไรนะโอเคครับ อ่ะนสช นสช นสช สร้างชาติ เย้ ขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณครับ พี่ด้วยครับ
โอเคนะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกท่านนะครับสามารถรับเบรกนะครับด้านหลังนะครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ